นี่ถึงแล้ว ดู Teşekkür ederim. Thanks. อ๋อโอเคทุกคนเราจะเดินไปแล้ว โอ้โอ้ยเกือบลืมดีจ้าตัวเอง <laughs> แป๊บแป๊บร้อนร้อน คือวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆไปยัง Ephesus ภายใต้ยูเนสโกอ่ะก็คือมันเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก Ephesus เนี่ยนะเป็นนครโบราณเก่ากรีกโรมันเนี่ยมีอายุ สองพันห้าร้อย ปีได้แล้ว ซึ่งก็นั่นแหละเนาะ ด้านในนี่มีมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆวันสุดท้ายของการอยู่ตุรกีผมก็เลยพลาดไม่ได้ที่จะต้องไปตอนนี้ผมอยู่เมืองอิซมีร์ อีกไม่กี่ชั่วโมงผมก็ต้องบินไปอัมมานจอร์แดนแล้ว เราไปเลย นี่ก็ร้านขายของชำ มีผลไม้เขาขายกันอย่างนี้เลย โอเคทุกคนอย่างแรกเลยแน่นอนเราต้องซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วตรงนี้ เจ็ดสิบสอง lira เจ็ดสิบสองก็ประมาณ เกือบสี่ร้อยบาท Excuse me, one ticket please. Okay. Hey, merhaba. <laughs> Okay.
Do you want to buy combined ticket?
No, no, just seventy-two lira.
Okay, you going to Basilica Saint Jean Museum?
No, I don't want it. <laughs> Thanks though. เนี่ยราคามันมีหลายอย่างมาก อยู่ที่เราเลย มิวเซียมผมไม่ต้องการแพงไปเพราะ เพราะว่าผมกดเงินหลายรอบแล้วพาสแบบว่ากดแต่ละครั้งมีค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทโอเค Thanks. กดแต่ละครั้งมีตังค์หนึ่งร้อยมันเสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทผมเสียหลายรอบแล้วผมกะว่าจะไม่กดแล้วก็แล้วแค่นี้พอ <laughs> Hurry. Thanks. ผมวางกล้องก่อนนะ โอเคไปเรียบร้อยแล้ว เข้ามาถึงดูโหต้นไม้โคตรใหญ่เลยรู้เลยว่ามีอายุหลายปีมากๆอืมคือสูงจริงๆอ่ะ ดู คือเพื่อนๆรู้ไหมไอ้นครแห่งนี้นะเป็นนครแรกและนครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียเลย จริงๆ ผมดูใน Google มันบอกมาอย่างนี้ ในป้ายแรกๆเห็นไหมภายใต้ยูเนสโกเนี่ย World World Heritage ก็ประมาณว่า แบบ <coughs> เห็นไหม World Heritage แปลว่ามันกับว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะพูดง่ายๆ ไปอืมคือจริงๆอะนะเมื่อก่อนมันสวยงามมากแต่มันเกิดจากมีการสงครามการไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยทำให้มันยังมีซากปรักปรับพังอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูไปไปไปแล้วก็แล้วก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ในอดีตเคยมีที่นี้มันเป็นรูปปั้นที่สำคัญที่สุดใหญ่กว่าคนเราตั้ง สองสาม เท่าตัวนะแต่ปัจจุบันมันไม่อยู่ที่นี้แล้วมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่มิวเซียมอยู่ใกล้กับที่พักของผมซึ่งการเข้าไปเนี่ยแน่นอนมัน หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทอะผมไม่เอาเนี่ยไอหุ่นที่บอกนี่คือนี่แหละนี่เห็นไหม must to see ต้องดูให้ได้นะที่ Selçuk Ephesus Museum อยู่ใกล้กับที่พักผมเลยแต่ผมไม่เอาเห็นไหมคือเป็นอย่างนี้เอ่อ museum เนี่ยคือที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นนครจริงๆในอดีตแต่ museum เนี่ยเขาเอามันกับว่าอะไรที่สำคัญสำคัญอยู่ที่นี้แน่นอนเขาก็ต้องเอาไปเก็บใน museum เพื่อดูแลรักษาอะไรเงี้ยซึ่งไอสิ่งสำคัญสำคัญเนี่ยเราจะดูได้เราต้องไปที่ตรงนั้นไงแต่ว่าผมถามคนที่เป็นคนตุรกีโดยตรงเขาบอกว่าผมบอกว่าเนี่ยสำคัญกว่าสวยกว่ากันเขาบอกสำหรับเขานะเขาไม่เคยเข้าเลย museum อะแต่เข้ามาที่นี่แหละที่ที่เราอยู่นี่แหละ I need the Church of Mary ไปทางนี้ The Library of Ephesus ไอ้ Library นี่สำคัญเราต้องไปตรงนี้ก่อนไปตรงเลยไอ้ Library เนี่ยเพื่อนๆเขาบอกว่ามีความสำคัญไม่ต่างอะไรกับเปตราที่จอร์แดนเลยคือมันเป็นสำคัญอันดับสุดๆของที่นี้แล้วก็พูดว่าได้นะถ้าแบบว่าแบบไม่น่าเกลียดพูดแบบไม่น่าเกลียดอะ
Luego me dicen los de Facebook, ¿pero dónde andas ahora?
โอ้โหใหญ่มากไปร้อนมากอากาศยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าองศาแต่คือมันแบบมันร้อนแบบร้อนกว่าประเทศไทยนะผมรู้สึกนะอาจจะเป็นเพราะอ่าภูมิประเทศเหรอแล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเขาก็ถ่ายจากมุมมองด้านบนน่ะคือแบบใหญ่มาก
Yeah, that's for sure. Oh, yes, he did look back, didn't he? Was this the around a bit further?
ดู
Near the trees. Near the trees, Probably down there.
So we could go through the trees, through the shops.
Yeah, take one on the way back.
อืมดูภาษาดิ เห็นปะ ผมอ่านไม่ออกกรีกโรมันปะเนี่ยภาษาน่าจะใช่ <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนที่แห่งนี้มีการรุกรานบ่อยมากๆผมก็เลยไม่รู้ว่าภาษาจริงๆมันคืออะไร ดูดิ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนั้นน่ะนะมันก็จะมีเหล็กที่เขาแบบคอยแบบว่าพยุงอ่ะเพราะกลัวตกไง กลัวจะถล่มออกมาเพราะมันค่อนข้างมีอายุ ดูดิตรงนี้ก็มีเหล็ก กลัวหินตกลงมา ทางเข้าทางเข้า
For me, Tom?
Yes, for you, especially for you.
Oh, thank you.
ดูถ้าเพื่อนๆดูนะ คือแบบภูเขาแบบใหญ่มากท้องฟ้าสีฟ้าอะไรเงี้ย คือถ้าเพื่อนๆมาดูในกล้องเนี่ยนะมันอาจจะดูว่าเฮ้ยมันเล็กแต่ถ้ามาอยู่ในสถานที่จริงๆแบบที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย คือมันแบบ ใหญ่มาก แต่ผมลงไปแล้วดีกว่านะไปถ่ายที่อื่นต่อ โอ้ผมมองว่า ตรงนี้แสดงว่าผู้คนก็จะนั่งกันเต็มเลย บูมใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้า มีการแสดงโชว์คือไลบรารีนะแรกๆเราก็เข้าใจว่าเป็นห้องสมุด ถ้าแปลตามตัวห้องสมุดไม่ใช่ห้องสมุดแบบบ้านเราหรือห้องสมุดโรงเรียนไม่ใช่คือที่นี่เวลาเขามีการแสดงเขาอะไรเนี่ยนะเขาจะมานั่งตรงนี้เพราะอะไรเขาเรียกว่า theater นี่ เพราะว่าที่จอร์แดนอ่ะผมก็มันมีเยอะเหมือนกันสถานที่อย่างเนี้ย ผมก็ไปมาแล้ว แต่ว่านี่มันใหญ่กว่ามากๆดู นี่ก็เป็นบันได คือบันไดเป็นหินเลยนะ โห ดู คือเมื่อก่อนเขาก่อสร้างยังไงวะ แล้วเขาเอาอะไรมายึดวะถ้าเมื่อก่อนมันจะเป็นปูนเอ้ยถ้าปัจจุบันจะเป็นปูนไง
Görögországban, mindjárt mondom.
ตรงนั้นมันกับว่านั่นแหละมันพังลงมา ผมมองว่าตรงนั้นจริงๆก็น่าจะเป็นบันไดเหมือนกันเห็นไหม แต่มันกับว่ามันพังอ่ะมันก็เลยเป็นอย่างนั้น ผมจะไปยืนด้านหน้านั้นคิดว่าน่าจะได้มุมมองสวยๆเพราะว่ามันตรงกับ มันตรงกับด้านหน้านี่เลยไง โอ้มีแมวด้วย แมว คิดถึงแมวที่บ้านมาก
Aa, iyi çıktım. Hey, iyi çıktım.
Daha güzel çıkıyor.
อ๋อตรงนี้เขาไม่เข้าแล้วแสดงว่าเขาให้เดินแค่นี้เองเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่ ปรับปรุงอะไรเนี่ย ดูถ้าเพื่อนๆเห็นเชือกเนี่ย จะลอยลงไปปุ๊บได้แค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปื้อไปทางซ้ายแสดงเราเดินได้แค่ครึ่งเดียวเอง ไป โอ้ยเดินค่อนข้างยากนะ อันนี้เพิ่งก่อสร้างมาใหม่ ค่อนข้างเหนื่อยนิดหน่อย ออกออกแล้วไปต่อ มันจะมีจุดแลนด์มาร์กหนึ่งที่ผู้คนถ่ายรูปอะนะ จริงๆอะเวลาอยู่ตรงรูปภาพอะรูปภาพป้าย Ephesus อะนะมันไม่ใช่แค่ library นี้หรอก เด่นๆเลยอีกหนึ่งอย่างก็คือคล้ายๆเป็นเสาสามสี่แท่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูมันคล้ายๆ gate เป็นประตูอะไรอย่างเงี้ย สมัยโบราณเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ต้องหาให้เจอให้ได้
脚印儿，这就是进入进入进入东莞那个检察官那个地方，因为是当时没有身份证，大家，所以呢，要看。
เอ่อที่ที่ผมถ่ายตะกี้เป็นรูปเท้าอะนะผมมองว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของคนสมัยก่อน ไม่งั้นคงเขาคงไม่เอาเหล็กแบบว่ากั้นรอบๆหรอก มันต้องมีความสำคัญอะไรสักอย่าง เราก็ใกล้ถึงแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โหถ้าเพื่อนๆดูเนี่ย เอ่อก็คือซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆซากปรับพังแล้วก็เหมือนกับเป็นทางเดินตรงกลางอ่ะ คือดูแล้วคือขลังมาก คือให้ความรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในยุคนั้นหน่อยหน่อยนึงถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่อะนะเพราะกาลเวลามันผ่านมานานแล้วแต่ว่า เวลาผมมายืนจุดนี้ มันรู้สึกว่าตัวเองกลับไปใน ยุคนั้นอีกครั้งหนึ่ง มันมีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ เนี่ยมาแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ถึงแล้ว ดู โห ใหญ่มาก ดู ดูเทียบกับคนดีเล็กไปเลยอ่ะ อืม เราเดินทางนี้ก่อน สุดยอด มันใกล้หักแล้วอ่ะเพื่อนๆดูดิ คือแบบ เขาเอาเขาเอาปูนมาติด รอยเห็นไหม ไม่ให้มันล้มลงไป โอ้หัวหาย อ๋อไอคนนี้เป็นแมรี่ไอคนที่สร้างไอ้ตรงตรงนี้นี่แหละ สร้างไอ้มหานครเนี่ย เดินไปเรื่อยๆมีอะไรอีกเราคอยดู แต่ผมมองว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่าที่สำคัญก็มีสองที่แหละจริงๆไอ้ที่ library กับ ไอ้ตรงตะกี้เนี่ย ประตู gate อะไรสักอย่างเนี่ย ต้นไม้ต้นนั้นน่ะคือเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆคือแบบ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดีกว่านะ เพื่อนๆไม่ต้องงงนะ คือผมงงจริงๆอ่ะแล้วเราก็มางงด้วยกันเข้าใจไหม ผมไม่ได้อ่านข้อมูลแบบเจาะลึกทุกอย่างว่าห้องนี้คืออะไรอะไรยังไงก่อนมาถ่ายผมแค่อ่านประวัติคร่าวๆแล้วผมก็บอกได้บอกเพื่อนแล้วว่าที่นี่คืออะไร เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าใครมีคำตอบอะไรก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันว่าเออไอ้นี่มันคืออะไรอะไรยังไง โหต้นไม้ที่ใหญ่มากๆมากๆน่าจะเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วเนี่ย อ้าวโหผมไม่เคยเห็นลูกไอ้นี่ใหญ่เท่านี้เลย ผมเคยเห็นที่ ตลาดจตุจักรที่เขาขายกันอะแต่เล็กแล้วก็ผมเห็นต้นจริงๆเลยที่เกาหลีใต้แต่ไม่เคยเห็นที่มันใหญ่ขนาดนี้เลยลูกมันเนี่ย เอาไว้ตกแต่งงานอะไรสวยอะ ตกแต่งบ้านหรือตกแต่งห้องอะไร โอเคเพื่อนๆผมเดินมาตั้งไกลเลยนะจากที่จากด้านในนั้นน่ะที่เราเดินออกมาตะเกีย แล้วก็เดินไปเดินมาเนี่ยผมก็มาเจอที่นี้เขาเรียกว่า โบสถ์ของแมรี่ ซึ่งที่ที่นี้คนไม่ค่อยเดินกันแต่ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่คนมันเดินไม่ค่อยเยอะแต่เราจะไปมาดูว่าด้านในนั้นมีอะไร อืมผมเห็นแล้ว ดูดิไม้กางเขน <sighs> โอเคเพื่อนๆ งั้นขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะอากาศร้อนมากผมเดินได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายละที่ผมจะถ่ายที่ตุรกี ก็แบบที่บอกอะอีกไม่กี่ชั่วโมงผมก็ต้องไปสนามบินเพื่อขึ้นเครื่องไปจอร์แดน หลังจากคลิปนี้ก็เป็นคลิปจอร์แดนเพื่อนๆก็ติดตามอะนะ สรุปแล้วเลยนะตุรกีตั้งแต่ที่ผมมาเป็นประเทศที่แบบ ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว อาหารถูกผู้คนน่ารักยิ้มง่ายไม่มีการเล่ห์เหลี่ยมถ้าถามว่ามีไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะทุกคนแหละ บนโลกใบนี้ทุกประเทศมันก็มีคนที่ดีไม่ดีแต่ผมบอกเลยถ้าคุณมาที่นี่คุณจะหลงไหล กับอะไรหลายๆอย่าง แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย